ใน EP นี้ครับพาท่านผู้ฟังไปติดตามเรื่องของสมองแห่งความสำเร็จของนักจัดระเบียบความคิด เขียนโดยทางคุณพกจูฮวันนะครับ แปลโดยคุณสุมาลีศูนย์จันทร์ครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านการจัดระเบียบความคิดอันดับหนึ่งของเกาหลีนะครับสำหรับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ สมองแห่งความสำเร็จของนักจัดระเบียบความคิด ซึ่งก็ขณะนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยจากการทั้ง ซื้อหนังสือแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นอีบุ๊กมาอ่านกันนะครับ หนังสือนี้จะช่วยสร้างสมองที่เป็นระบบให้คุณนั้นคิดทุกอย่างที่กระจัดกระจายได้กระจ่างชัดขึ้น ตัดรูปสู่เป้าหมายด้วยการใช้เครื่องมือที่ดีที่สุดที่โลกเคยมีมาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ หนังสือเล่มนี้ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตมักจะเกิดขึ้นกับการพบโดยบังเอิญ ผู้เขียนบอกว่าคุณกับผม เราพบกันผ่านหนังสือเล่มนี้ ผมอยากแนะนำให้คุณนั้นอ่านหนังสือเล่มนี้อย่างน้อย 3 รอบนะครับ แล้วก็ลองนำไปปฏิบัติจริงดู แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นคำพูดของคุณพกจูฮวัน ท่านที่สนใจครับลองไปหาหนังสือเล่มนี้อ่านกันได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับ สมองแห่งความสำเร็จของนักจัดระเบียบความคิดครับ เรื่องแรกที่พาท่านผู้ฟังไปติดตามกันวันนี้นะครับ ที่ผมจะหยิบยกออกมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ 3 เทคนิคช่วยให้จัดระเบียบความคิดได้ง่าย ๆนะครับ ผู้เขียนเขาบอกว่าการจัดระเบียบความคิดแบ่งออกเป็น 3 เทคนิคใหญ่ๆ3เทคนิคใหญ่ๆด้วยกันนะครับ นั่นก็ได้แก่การเขียนบรรยาย การเขียนสรุปย่อ แล้วก็การเขียนเป็นภาพ การเขียนบรรยายนั้นก็หมายถึงการบรรยายเนื้อหาอย่างละเอียดด้วยตัวอักษรเหมือนการเขียนหนังสือครับ การเขียนสรุปย่อหมายถึงการใช้ keyword สรุปเนื้อหาให้เห็นภาพรวมนั้นชัดเจนขึ้น โดยเขียนแบบเดียวกับการเขียนสารบัญหรือว่าการสรุปย่อสาระสำคัญของหนังสือเรียน แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือการเขียนเป็นภาพนะครับ หมายถึงการนำเสนอเนื้อหาที่เป็นภาพอย่างง่ายๆ แทนการเขียนด้วยข้อความ เหมือนกับการวาดรูปหรือว่าวาดแผนภาพแทนการบรรยาย เพื่อให้นักเรียนนั้นเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ หากอยากจะจัดระเบียบความคิดเก่ง ก็ต้องรู้ข้อดีและก็ข้อเสียของทั้ง 3 เทคนิคนี้ด้วยนะครับ การจัดระเบียบความคิดด้วยการเขียนบรรยายนั้น ทางผู้เขียนเขาได้ยกตัวอย่างไว้นะครับ บอกว่าลูกค้าค้นหาสินค้าในเว็บไซต์ เพื่อช้อปปิ้งออนไลน์ แล้วก็เข้าไปในบล็อกของเว็บนี้นะครับ เพื่ออ่านรีวิวสินค้าแล้วก็คลิกแบนเนอร์ ใต้บทความรีวิวของบล็อกเกอร์นะครับ เรียกแบนเนอร์นั้นว่า Coupang Partner Banner มีลูกค้าจำนวนมากนะครับ ซื้อสินค้าใน Coupang นี้ผ่านทางวิธี ที่ได้อ่านเส้นทางการช้อปปิ้งออนไลน์ของลูกค้าไว้ก่อนแล้วนั่นเองนะครับจึงเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภค การสร้างระบบ นี้นะฮะ partner นี้ขึ้นเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าผ่านแบนเนอร์เหล่านี้ทางเจ้าของสินค้าก็จะแบ่งยอดขายออกเป็น 3% ให้กับบล็อกเกอร์ด้วยที่เป็น partner กับ Coupang นะครับนี่ก็คือระบบ partner ที่ทาง Coupang นั้นสร้างขึ้น การเขียนบรรยายคือการอธิบายข้อความ ซึ่งก็เป็นเทคนิคที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้กันข้อดีของการจัดระเบียบความคิดด้วยวิธีนี้ก็คือสามารถที่จะอธิบายข้อมูลจำนวนมากได้นะครับ แต่มีข้อเสียตรงที่การอ่านข้อมูลที่เรียงต่อกันเป็นพืชเนี่ย จะทำให้มองประเด็นสำคัญนั้นออกได้ยาก และยังทำให้สมองนั้นรู้สึกเบื่อได้ง่ายอีกด้วยนะครับ การจัดระเบียบความคิดด้วยวิธีการเขียนสรุปย่ออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ข้อแรกอย่างเช่นนะฮะที่ยกตัวอย่างนะครับ 1 ก็คือลูกค้าหาสินค้าบนเว็บของ Naver นะครับซึ่งซื้อสินค้าออนไลน์ 2 ก็คืออ่านรีวิวในบล็อก 3 ก็คือคลิกแบนเนอร์ Coupang Partner ใต้ข้อความที่รีวิวแล้วก็ซื้อใน Coupang นะครับข้อที่ 2 ก็คือ Coupang ครับ 1 ก็คือตรวจสอบเส้นทางการซื้อสินค้าออนไลน์ของลูกค้า 2 ลูกค้าดูรีวิวสินค้าในบล็อกแล้วก็ซื้อตาม จำนวนมาก 3 สร้างระบบ partner แล้วก็ข้อที่ 3 นะครับที่เราเขียนสรุปไว้ ข้อที่ 3 ก็คือบล็อกเกอร์ครับสร้างคอนเทนต์รีวิวสินค้า 2 ก็คือวางแบนเนอร์ Coupang Partner ใต้รีวิวบล็อกเพื่อดึงดูดให้ผู้อ่านนั้นคลิก แล้วก็ 3 รับส่วนแบ่ง เมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้าผ่านแบนเนอร์ Coupang Partner นะครับที่ลิงก์บล็อกเกอร์ การเขียนสรุปก็คือการเขียนเฉพาะสาระสำคัญให้สั้น แล้วก็กระชับ ตัดคำฟุ่มเฟือยออกให้มากที่สุดนะครับกับการเขียนสารบัญก็จะคล้ายๆกับการเขียนสารบัญข้อดีของเทคนิคนี้ก็คือไล่เรียงข้อมูลอย่าง 1 2 3 ตามลำดับก่อนหลังลงมาเรื่อยๆทำให้เข้าใจแล้วก็จำไปอธิบายต่อได้ง่ายนะครับดังนั้นการนำไปเขียนสรุปตารางเรียนหรือว่าตำราเรียนหรือว่าเอกสารธุรกิจอย่างเช่นรายงานหรือโครงการต่างๆและใช้ตอนร่างเนื้อหาหรือว่าโครงสร้างก่อนลงมือเขียนบทความใดๆก็จะช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม ถ้าว่ามีข้อเสียตรงที่เมื่อเขียนสรุปออกมาแล้วจะเห็นเพียงข้อความที่ถูกย่อเรียบเรียงหรือว่าร้อยเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับแต่ความจริงแล้วการสรุปมีประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อมีฉบับเต็มอยู่ด้วยดังนั้นควรมีเนื้อหาฉบับเต็มแล้วก็เนื้อหาสรุปเฉพาะส่วนสำคัญในฉบับย่อควบคู่กันไปกรณีที่มีเพียงฉบับย่อไม่มีฉบับเต็มให้อ่านประกอบอาจจะสร้างความคลุมเครือแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาข้อถกเถียงในการตีความได้นอกจากนี้หากตัดคำเยอะเกินไปครับก็อาจจะทำให้บริบทบางอย่างนั้นหายไปทำให้ผู้อ่านได้รับข้อมูลไม่ละเอียด สมัยที่ผู้เขียนเรียนชั้นประถมครับเคยมีหนังสือสรุปตำราหรือว่าสรุปรวมตำรา ที่สรุปรวมเนื้อหาสำคัญของตำราทุกวิชาเอาไว้ ทางผู้เขียนจำได้ว่าเนื้อหาในหนังสือนั้นสรุปย่อไว้แค่ประเด็นสำคัญของตำราแต่ละเล่มจริงๆ ซึ่งช่วยให้จำบทเรียนทั้งหมดได้ง่าย แต่หากจะทำความเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้งเนี่ยก็ต้องเปิดตำราเรียนอ่านประกอบด้วยอยู่ดีนะฮะเขาก็ยกตัวอย่างได้ดีพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ฟังครับ ถัดไปครับเรื่องของการจัดระเบียบความคิดด้วยการเขียนเป็นภาพนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะจัดระเบียบความคิดของเรา การเขียนเป็นภาพนะครับก็คือการบรรยายข้อมูลด้วยภาพ เครื่องมือจัดระเบียบความคิดเป็นประเภทต้นไม้แมทริกซ์แล้วก็ภาพที่เคยทางผู้เขียนได้กล่าวไว้นะครับจัดอยู่ในเทคนิคเหล่านี้เช่นกัน สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการแบ่งข้อมูลออกเป็นกลุ่มต่างๆ โดยใช้วงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยม หรือว่าวาดรูปที่มีลายเส้นแบบมนุษย์ก้างนะครับก็ได้ ในกรณีนี้ก็จะมีการแบ่งผู้เกี่ยวข้องเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ถ้าจากตัวอย่างที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่หรือว่าได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะครับ โดยวาดสี่เหลี่ยมแทนคูแปงไว้ตรงกลาง แล้ววาดสี่เหลี่ยมแทนบล็อกเกอร์ไว้ด้านซ้าย แล้วก็ลูกค้าไว้ด้านขวา จากนั้นจึงให้ลูกศร เชื่อม นะฮะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มคนให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น การเขียนแบบนี้มีข้อดีตรงที่สามารถจัดระเบียบเนื้อหาซับซ้อนออกมาให้เป็นภาพได้ง่ายๆทำให้มองเนื้อหาเข้าใจได้ในพริบตาใช่ไหมครับ แล้วก็ยังช่วยทำให้สรุปประเด็นสำคัญได้อย่างรวดเร็ว การวาดภาพประกอบขณะอธิบายข้อมูลให้อีกฝ่ายฟัง ก็จะยิ่งช่วยให้การสื่อสารประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่มีข้อเสียตรงที่คนที่วาดรูปไม่เก่งอาจจะไม่ค่อยถนัดนักนะครับ อย่างไรก็ตามครับการจัดระเบียบความคิดด้วยวิธีเทคนิคนี้ไม่ใช่การวาดศิลปะหรือว่าวาดงานศิลปะ จึงต้องการแค่ทักษะการวาดภาพง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ อย่างการขีดเส้นหรือว่าการวาดสี่เหลี่ยม การวาดสี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่าการวาดวงกลมเป็นต้นครับ ผู้ที่จัดระเบียบความคิดเก่งจะสามารถใช้ครบทั้ง 3 เทคนิคได้นะครับ ก็คือเทคนิค 3 เทคนิคเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กันดู การจดบันทึกของเลโอนาร์โด ดาวินชีครับหนึ่งในอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติของเราที่เชี่ยวชาญ หลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมสถาปัตยกรรม ปรัชญา การประพันธ์บทกวี การประพันธ์เพลง ประติมากรรมฟิสิกส์คณิตศาสตร์ และก็กายวิภาคศาสตร์ด้วย จะพบว่าในบันทึกของเขานั้นเต็มไปด้วยข้อความและก็รูปภาพที่สร้างแรงบันดาลใจได้มาจนถึงปัจจุบันเลย แล้วคนที่ทำงานเก่งๆนะครับทุกท่านครับ พวกเขาจดบันทึกแบบไหนกัน หากดูรายงานที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ขององค์กรต่างๆ อย่างเช่นสถาบันวิจัยเศรษฐกิจแห่งเกาหลีใต้ กระทรวงยุทธศาสตร์การคลัง แล้วก็สถาบันวิจัยเศรษฐกิจซัมซุง พบว่านอกจากรายงานเหล่านี้จะเรียบเรียงอย่างประณีตไร้ที่ติแล้ว พวกเขายังวางโครงสร้างการเขียนได้อย่างยอดเยี่ยม หากอยากเพิ่มทักษะการเรียนรู้การทำงานก็จะต้องเพิ่มทักษะการจัดระเบียบความคิดด้วยนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังในคลิปนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ